ตุ๊กตาบาเบอรี่
บาโบลี่ค่ะ
บาโบลี่นะครับนี่ครับดูครับ ชัดๆครับ
หน้าตาน่ารัก
ประมาณสูงประมาณ
16 เซน 17 เซนค่ะ
16 เซนครับนี่ตุ๊กตาเป็นคู่ครับคู่ชายหญิงครับนี่ครับ นี่ครับน่ารักครับ ชายหญิง คู่ละ450นะครับคู่ละ450ครับ
แถมอันนี้ด้วยนะคะแล้วก็พร้อมกล่องค่ะ
แถมพร้อมกล่องนะครับ
กล่องจะเป็นแบบนี้แต่อันนี้เอามาเพื่อถ่ายรูปเฉยๆ
นี่ครับ นี่ครับนี่คือคุณโมครับ เป็นคนทำนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
ค่ะ 09 ต้องบอกด้วยไหม
นี่ ศูนย์ บอกเลยครับ
09ค่ะ
09
318
318
59
59
263ค่ะ
263นะครับติดต่อมาเลยนะครับ ใครสนใจตุ๊กตาบาเบอรี่แม่ฮ่องสอนครับดูครับ เอาชัดๆครับน่ารักครับ คู่ชายหญิงครับ
ชุดทอเองแล้วก็ปักเองนะคะ
ชุดทอเองปักเองครับ นี่ครับงาน handmade ครับ handmade น่ารักครับน่ารัก น่ารักครับ
ล้มไปเลย เอา
อู้ เอาล้ม
เดี๋ยวเราตั้งเองก็ได้ค่ะ
นี่ครับ เจ้าของครับเจ้าของทำเองครับ คู่ละ450ครับนี่ครับมี สนใจแล้วครับมา โอ้น่ารักจริงๆ
ครั้งที่แล้วทำพวงกุญแจค่ะก็ ขายดีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ นะครับ
แต่ว่าพวงกุญแจมันเป็นตุ๊กตาแล้วมันอันนี้นะ
โอเคครับใครสนใจครับติดต่อเบอร์โทรข้างต้นนะครับ นี่ฮะมีวิวด้วยครับ
แผ่นรองมาอย่างนี้ค่ะ เนี่ย
เซตนี้
450ค่ะ
450ครับได้กล่องแล้วก็ มีตุ๊กตา ผู้ชายผู้หญิงแล้วก็มีกระเช้าดอกไม้นะครับนี่ครับเป็นกล่องให้แบบนี้นะครับ450ครับ
บาร์เบอรี่
บาร์เบอรี่ครับ
ตุ๊กตาบายแล้วก็มาเป็นบาร์เบอรี่ลูกสาวมาหยุด